สนับสนุนโดย H2K Corporation ผู้นำทางด้านอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าแรงสูง แรงต่ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการกุญแจสู่โลกการเงินกับผมหฤษฎ์ วรโชติรุ่งเรืองนะครับ รายการกุญแจสู่โลกการเงินของเราเป็นรายการที่เกาะติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับช่วงนี้เราก็คงจะหนีไม่พ้นที่เราจะมาพูดคุยกันถึงกรุงเทพมหานครหลังจากที่มีการเลือกตั้งที่ผ่านพ้นมานะครับซึ่งวันนี้ผมก็นั่งอยู่กับอาจารย์อิสราวดีชำนาญกิจเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเบนวอชคอนซัลติ้งกรุ๊ปจำกัดสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์นิมี่ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงกรุงเทพมหานครว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ผ่านพ้นมานะฮะ
ค่ะ
เราก็ได้ผู้ว่าราชการกรุงเทพคนที่ 16ชื่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
อืม ค่ะ
อนาคตต่อแต่นี้ไปกรุงเทพมหานครนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้อาจารย์เอมี่มีอะไรที่จะมาพูดคุยกับเราฮะ
ค่ะ ขนาดแอมมี่เป็นคนปทุมธานีนะคะ
ครับ
ยังรู้สึกตื่นเต้นไปกับชาวกรุงเทพมหานครเลยนะคะว่า
ครับ
จะได้เห็นอะไรดีๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงว่า จากนโยบายนะคะ จากมาตรการต่างๆนะคะ
ครับ
ของท่านสุขุมพันธ์เนี่ยนะคะ เราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง
ครับ
นะคะ ที่จริงกรุงเทพเองเนี่ยคุณนฤทธิ์ไม่ใช่เป็นแค่ศูนย์กลางของประเทศเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
เราถือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกเลยก็ว่าได้เราก็พบว่ากรุงเทพเนี่ยติดอันดับโลกอยู่หลายอันดับเลยทีเดียว
ครับ ครับอย่างเช่นอันดับ
นะคะ อันดับในเรื่องของเมืองที่น่าท่องเที่ยว อันดับในเรื่องของอาหารการกินนะคะ
ครับ
การพักโรงแรมต่างๆนะคะ
ครับ
อย่างของนโยบายเรามาพูดที่มาตรการของคุณสุขุมพันธ์กันก่อนนะคะว่า
ครับ
มาตรการที่ท่านมีเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ครับ
นะคะ เราจะได้เห็นว่าใน 4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง น่าจะมีการต่อเนื่องไปจากครั้งที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ ที่มีเรื่องของการติดตั้งกล้อง CCTV
ครับแต่ก็ทราบว่าติดตั้งกล้อง
นะคะ
CCTV ที่ผ่านมานะฮะ
ที่ผ่านมา
ก็สามารถที่จะจับผู้ร้ายโจรขโมยได้รวมมากกว่า700กว่าคดีด้วยกันและ
ใช่ นะคะ ซึ่งเยอะ
ต่อจากนี้ไปก็จะมีเพิ่มอีกประมาณ 27,000 กว่าตัว
อ๋อค่ะนะคะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ
นะ ตามจุดเสี่ยง ครับ
มีการจัดตั้งอาสาสมัครชุมชนเพื่อเฝ้าระวังภัย นั่นจะเกี่ยวเนื่องกันกับกล้องด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดค่อนข้างจะเยอะมากครับซึ่งตำรวจก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำหน้าที่ดีไปถึงขนาดไหน
ค่ะกับยาเสพติดนะคะ ก็จะได้ช่วยกันกับอาสาสมัครนะคะ
ครับ ครับ
มีประชาชนเพิ่มมากขึ้น
อ่าฮะ
มีอาสาสมัครช่วยมากขึ้นนะคะ
ครับ
จะมีการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า BTS
ครับอันนี้ก็ดีฮะส่งเสริมให้คนหันไปใช้รถ
นะคะ
ขนส่งมวลชนมากขึ้น
สาธารณะมากขึ้นนะคะจะได้ลดเรื่องของรถติดนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโรงรับจำนำอันนี้ก็บอกว่ารับจำนำดอกเบี้ย1สลึง
ครับ
5,000 บาทแรกก็ช่วย
จริงๆก็คือธนาคารคนจนนั่นแหละ
นะคะ
ช่วยคนจนได้ค่อนข้างจะเยอะมากครับ
แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการเพิ่มทักษะอาชีพนะคะ
ครับอันนี้ก็สำคัญ
สำคัญนะคะเพราะไปสอดคล้
นะครับก็มีศูนย์ฝึกอาชีพค่อนข้างจะเยอะ
องกับไอ้6มาตรการ6นโยบายอันนั้นด้วยใช่ไหมคะนะคะเรื่องของอาสาสมัครผู้ดูแลเด็กนะคะ
ครับ ครูพี่เลี้ยง
เพิ่มเงิน
ครับ
นะคะเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็เพิ่มจุดบริการงานทะเบียนราษฎร์ต่างๆอันนี้สำคัญมากนะคะ
ก็มีตามห้าง ของเมืองใหญ่ๆครับต่อไปเราก็สามารถไปใช้บริการวันเสาร์อาทิตย์ได้
มากขึ้นนะคะแล้วก็ ใช
ครั่บ
รู้สึกสะดวกมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการฟรี High Speed Wi-Fi
ครับอันนี้ก็สำคัญเรื่องเทคโนโลยีนะฮะ
นะคะสำคัญ ใช่
ต้องตามให้ทัน
ค่ะ
ในโลกปัจจุบันและอนาคต
นะคะ
นะ
เพิ่มบริการเก็บขยะ ไม่ให้ตกค้างในตรอกซอกซอย
ครับ ก็คือก็จะถี่ขึ้นกว่าเดิมละจากเดิม1 2 วัน3วันไปครั้งอะไรเงี้ยต่อไปก็อาจจะทุกวัน
ค่ะ นะดีมากเลยค่ะแล้วก็เพิ่มแท็กซี่ให้กับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุให้มากขึ้น
นะ อันนี้คือสำคัญนะปกติโดยทั่วไปก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องคนพิการเท่าไหร่
ค่ะ
นะไม่เหมือนต่างประเทศนะเราไปทุกที่เราจะเห็นว่าที่สำหรับคนพิการเนี่ยเขาจะมีทุกที่เลย
ใช่อย่างฟุตบาทนะคะก็จะมีทางขึ้นให้กับคนพิการ
อ่าใช่ฮะ ใช่แม้กระทั่งในห้างก็เช่นเดียวกันต่างประเทศนะ
ใช่ค่ะถ้ามีหลายๆจุดนะคะบริการประชาชนหลายๆจุดก็จะดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นนะแบงคอกกรุงเทพเนี่ยนะคะเป็นเมืองของโลกซึ่งเราอยากจะ
อ่า ครับ อืมครับ ครับ
ได้ติดอันดับในหลายๆด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริงๆท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ที่บริหารที่ผ่านมานะก็สามารถทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่มี
ค่ะ
ติดอันดับหนึ่งของโลก3ปีซ้อน
ค่ะ
ที่เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกแล้วก็ช่วงปี54นะก็มีในเรื่องของการภัยน้ำท่วม
นะคะ ค่ะ ภัยน้ำท่วม
ก็สามารถที่จะควบคุมในเรื่องของ
โรคระบาดต่างๆใช่ไหมคะ
โรคระบาดนั้นได้ ก็ได้รับความชื่นชม
ค่ะ
จากของกรมอนามัยโลกใช่ไหมฮะ
อันที่เราอยากจะมาคุยกันรายละเอียดในวันนี้เนี่ยมากที่สุดก็คือ6นโยบาย
ครับ
นะคะของท่านผู้ว่าคนใหม่เนี่ยนะคะแม้จะเป็นคนเก่าก็แล้วแต่
ก็คือ ครับ
นะคะก็คือในเรื่องของอันที่1ก็คือมหานครแห่งความปลอดภัย
ครับ
นะคะซึ่ง ก็เกี่ยวเนื่องกับ10มาตรการเร่งด่วนนั่นแหละการติดกล้อง CCTV
ครับ แต่เป็นการต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
แล้วก็เพิ่ม มากขึ้นแต่ข้อดีตรงนี้นะผมว่าช่วยในเรื่องของสุภาพสตรีได้เยอะนะเด็กเล็กแดงน้อยผู้สูงอายุพวกนี้เรื่องความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าเราอยากจะได้อันดับในเรื่องของความปลอดภัยหลายๆประเทศในโลกที่เขาจัดอันดับเมืองน่าอยู่
สำคัญฮะสำคัญ อืม
นะคะ มันก็ทำให้ดึงดูดนักลงทุนเข้ามาลงทุนบ้านเราได้ด้วย
เมืองน่าอยู่ แล้วก็เป็นเมืองที่มีความสุขติดอันดับหนึ่งของโลกและเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเมืองที่มีความปลอดภัย
มีความสุข มีความปลอดภัย ใช่ มากที่สุดในโลกอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอยู่ที่เรา
เป็นอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างนี้นะฮะ ลำดับพวกนี้ถ้ามีการต่อเนื่องนะผมว่าแล้วก็
นะคะ ใช่
ถ้ามีการเอาจริงเอาจัง
แต่เรายังไม่ได้นะคุณหฤษ
ครับ
นะคะ อย่างเมืองที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของโตเกียว
โตเกียว
อันดับหนึ่งที่โตเกียวที่ญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
นะคะอันดับ2สิงคโปร์
ฮะ ครับ
ใกล้ๆบ้านเรานะคะ แล้วก็อันดับที่3เนี่ยเป็นจาก ดูโบรฟนิกอันนี้เป็นของ Trip Advisor
ครับ
Trip Advisor เขาบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นมากนะคะเขาก็วัดจากนักท่องเที่ยวประมาณ
ฮะ
75,000 คน
เอมมี่อยากเห็นกรุงเทพเราเป็นอย่างนั้นไหม
อยากเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมีมาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยนะคะแท็กซี่บริการดี
ครับ นะฮะ
นะคะผู้คนเป็นมิตร
ครับ
นะคะซึ่งเขาจัดอันดับเรตติ้งพวกนี้นะคะเราเนี่ยไม่ติดเลย
ครับ อือฮึ
นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการให้ปลอดภัยนะคะ
ฮะ
เราสนับสนุนในเรื่องของการติดตั้งกล้อง CCTV การมีอาสาสมัครชุมชนพวกนี้นะคะแล้วก็ติดไฟฟ้าแสงสว่างให้มากขึ้นเห็นท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์บอกว่าจะเพิ่มเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ ครับ เราพูดถึงมหานครแห่งความปลอดภัยนะฮะว่ามันมีส่วนสำคัญยังไงที่จะทำให้คนกรุงเทพอยู่กันอย่างมีความสุขนะ
ค่ะ
ในช่วงที่2ของรายการเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึง มหานครแห่งความสุขนะครับอาจารย์มี่ครับคุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่นะครับในช่วงที่2ของรายการเราจะมาพูดคุยกันถึงมหานครแห่งความสุขนั้นมันมีผลต่อเนื่องยังไงกับมหานครแห่งความปลอดภัยเราจะมาคุยกันต่อในช่วงที่2ครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า 10 ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
สนับสนุนโดย คาฟ่า ควอลิตี้ ผู้นำทางด้านอุปกรณ์ safety ในอุตสาหกรรม
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่2ของรายการครับเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องของมหานครแห่งความสุขนะครับอาจารย์เอมี่ครับ
ค่ะ
มันมีอีกหลายเรื่องที่จะคุยกันนะในเรื่องของมหานคร
ค่ะ ที่จริงนะเรทอันดับโลกของเราเนี่ยเราก็มีความสุข
ครับ
มากอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อะไรบ้างที่เขาเรทให้เรามีความสุขอาหารการกิน
ช้อปปิ้ง
นะเดี๋ยวก่อนอาหารการกินก่อนนะ
อ่าฮะ
บ้านเราเนี่ยอาหารการกินเนี่ยเขาบอกว่า มีอาหารอร่อยที่สุดในโลก
ดีที่สุดหรือเปล่า
อร่อยที่สุดนะ CNN Go เนี่ยนะคะบอกเลยว่าอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเป็นมัสมั่น
อร่อยก่อน นะ ครับ ครับ
นะคะโหวตจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาหารอร่อยที่สุดแล้วบอกว่าอาหารริมถนนขนาดริมถนน
ครับ
นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ อร่อยที่สุดในโลก
ครับ
ภัตตาคารร้านอาหารไม่ต้องพูดถึงจะต้องอร่อยมากแน่ๆ
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขนะคะ ช้อปปิ้งเมื่อกี้คุณฤทธิ์พูดถึง
ครับ
นะคะเขาบอกว่า กรุงเทพเนี่ยนะคะเป็นมหานครที่น่าช้อปปิ้งที่สุดอันดับ2ของโลก
ลองจากที่
รองจากนิวยอร์กนะคะ
แต่ทำไมคนไทยถึงชอบไปช้อปปิ้งฮ่องกงล่ะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นเป็นแบรนด์เนมแบรนด์เนมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่อยากเรานักท่องเที่ยวจะชอบไปที่สุดเลยจากตลาดนัดจตุจักร
<laughs> ครับ ครับ
นะคะ อาจจะเป็นของสนุกสนาน souvenir นะคะ
จะมีทุกอย่าง ครับ
ของที่ระลึกพวกนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็เรายังได้ติดอันดับ 3 เมืองที่เที่ยวแล้วคุ้มค่าเงินที่สุดในโลกนะคะ
หรือเป็นเพราะค่าเงินเรา
แต่อย่างที่คุณนฤทธิ์พูดเมื่อกี้นี้ก็คือว่า
ครับ
World Best City เนี่ยนะคะของทริปของขอโทษค่ะ
ครับ
Travel and Leisure
ฮะ
ที่ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ไปรับรางวัลมาที่ได้รับรางวัล
ครับ
3 ปีซ้อน
ครับ
นะคะเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกนะคะก็หวังว่าไอ้ความสุขเรามีอยู่แล้วครั้งที่แล้วเบรกตอนที่เราพูดถึงเรื่อง
ครับ ครับ
ท่องเที่ยว
ครับ
นะคะการท่องเที่ยวการโรงแรมเนี่ย
ครับ
เราก็ติดเมืองที่มีความสุข
ติดอันดับ ครับ
นะคะของที่หนึ่งของเอเชีย
ครับจริงๆมหานครของเรานี่เป็นมหานครแห่งโอกาสนะ
ไป เป็นโอกาสด้วยเป็นโอกาสของทุกคน
มันของทุกคน
นะคะของนโยบายอันนี้ก็มีเหมือนกันนะมหานครแห่งโอกาสนะคะแต่มันเกี่ยวเนื่องกันกับมหานครแห่งการเรียนรู้ด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
ก็จะมี Wi-Fi ฟรี
นะฮะ
นะคะจะมีเปิดห้องสมุดเพิ่มขึ้นเปิดโรงเรียนเพิ่มขึ้นนะคะมีการให้เรตติ้งนะคะเมืองที่น่าอยู่เมืองที่น่าท่องเที่ยวเมืองที่มีความสุขที่สุดเนี่ย
ครับสำคัญที่สุดครับ ฮะ ครับ
นะคะเขาก็บอกเลยว่าจะต้องมีพิพิธภัณฑ์เยอะๆนะคะมีห้องสมุดเยอะๆเพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้ไปขวนขวายหาความรู้ได้แล้วก็มีฟรี
ครับ ฮะ ครับ
Wi-Fi
ให้บริการภาคประชาชนนะ
ให้บริการ ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ
นะคะถ้าเราอยากจะได้เรตติ้ง
ครับมีแล้วมหานครแห่งสีเขียวละฮะ
สีเขียวนี่ก็น่าสนใจมากๆนะคะเท่าที่ทราบคือเรามีสวนสาธารณะอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหฤทธิ์ค่ะมีที่ไหนบ้างนะของกรุงเทพ
ครับ ครับ อย่าง ผมมีโอกาสได้ไปสวนลุมพินีนะผมไปเดินผมก็มีความรู้สึกว่ามันได้อากาศดีนะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีสวนเบญจสิริ
ค่ะ
ฮะ ทีนี้อนาคตถ้าเราเห็นสวนสาธารณะใหญ่ๆแบบนี้เพิ่มขึ้นตามนโยบายของท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะ
มีสวนสาธารณะนะคะ
เพิ่มอีก10 สวนใหญ่ๆ
มีสวนบนดาดฟ้านะคะเห็นได้ข่าวจะมีสวนสำหรับน้องหมาด้วย
บนดาดฟ้ามี
ใช่ไหมคะ
ก็ dog park
dog park นะคะ
ฮะ
ว่าจะมีสี่มุมเมืองเลยนะคะ
สี่มุมเมือง ครับนี่สำหรับคนที่เขารักหมาชอบหมา
ใช
ต่อไปออกกำลังกายก็ทั้งคนทั้งหมา
่ นะ
ก็สามารถได้ออกกำลังกายได้นะฮะ
ดีมากๆเลยนะคะมีคิดว่าเนี่ยพวกนี้มันก็จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนักลงทุนนะคะให้มาบ้านเรามากขึ้น
ครับ ครับ อือฮึ สวนเหล่านี้มันก็สื่อไปถึงความสุขนะ
ความสุขใช
ฮะเรื่องสุขภาพเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
่นะคะ มัน
มันสะท้อนมันเชื่อมโยงกันหมดมันเหมือนกับเป็นโซ่
ทั้งหมดเนี่ยนะคะ สะท้อนถึงเศรษฐกิจที่ดีขึ้นใช่
อุปทานเชื่อมโยงกัน
นะคะ เพราะว่ามีการจัดอันดับเรตติ้งเมืองที่เขาทุกข์ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ยากจนในแอฟริกาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองแห่งความสุขก็แสดงถึงศักยภาพในการผลิตในการส่งออกนะคะศักยภาพหลายๆอย่างของเราเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ครับ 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 อือฮึ อืม ครับ
นะคะการยกระดับชีวิตผู้คนนะคะซึ่งอีกในอนาคตเราจะไปสู่อาเซียน
ครับ นี่คือมหานครแห่งอาเซียนเอมมี่มีความคิดเห็นยังไงกับการรองรับเรื่องนี้
ท่านบอกเลยว่าจะเปิดโอกาสส่งเสริมอาชีพนะคะมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ครับ ครับ
นะคะซึ่งถ้าเราทราบว่าปี 2555 เนี่ยนะคะนโยบายรัฐบาลเองก็เป็นเรื่องของ
ครับ
Creative Economy
ก็คือใช้กรุงเทพมหานครเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลย
ใช้ วัฒนธรรมใช่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมเป็นศูนย์กลางอาเซียนด้วยนะคะ
เป็นศูนย์กลางของอาเซียนเลย แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมเชิงอนุรักษ์
เชิงอนุรักษ์
ที่มีจุดแข็งอยู่แล้ว
ซึ่งถ้าคุณได้ดูเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
Forbes เนี่ยที่จัดอันดับนัก อะไรนะนักธุรกิจที่รวยที่สุดในโลกนะคะอันดับ
ครับ
3 เนี่ย ถ้าเราพูดถึงความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอันดับ
ครับ
3 กลับเป็นมหาเศรษฐีที่ทำในเรื่องเสื้อผ้าของสเปน
ของ อื
นะคะขนาดเสื้อผ้าซึ่งเรากะว่าเราจะเป็นเมืองแห่งแฟชั่น
ม ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเขาก็สามารถขนาดแฟชั่นเฉยๆนะแฟชั่นเสื้อผ้ายี่ห้อซาร่าเนี่ยนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็สามารถจะรวยระดับมหาเศรษฐีได้อันดับที่
ครับ
3 ของโลก
ครับ
นะคะซึ่งก็หวังว่าการเป็นมหานครแห่งอาเซียนเนี่ยมันเป็นได้ในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมกรุงเทพจะเป็นเมืองแฟชั่นโลกกรุงเทพจะเป็นเมืองหนังสือโลกพวกนี้นะคะ
ครับ มา ครับ ฮะจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครมันเป็นส่วนรวมทุกอย่างไม่ว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วก็เป็นตัวชี้นำเขาเรียกว่าเป็นตัวกำหนด
ค่ะ ใช่ อยู่ที่ตรงกลางหมดเลย กำหนดค่ะ
อนาคตของประเทศทั้งประเทศด้วย
ประเทศอะไรก็ได้
ศูนย์กลางทุกอย่างอาจารย์เอมมี่มีอะไรที่จะแนะนำที่เป็นประโยชน์ ต่อคุณผู้ชม
ค่ะ
ไหมฮะ
ก็อยากจะให้นะคะทุกๆท่านที่ฟังอยู่อย่าไปผลักภาระ
ครับ ให้กับ
ให้เฉพาะส่วนเดียวให้เฉพาะกับทีมผู้ว่ากทมเท่านั้น
อือฮึ นะฮะ
นะคะอย่างในเรื่องของกรีนอย่างเงี้ย
ฮะ
พวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือได้นะคะ
การมีส่วนร่วม
ในเรื่องของการจัดการขยะต่างๆการรีไซเคิลนะคะการพัฒนาตัวเองนะคะอยากให้กรุงเทพน่าอยู่แบบไหน
ฮะ ครับ ครับ
นะคะเราเริ่มที่ตัวเราเองก่อนได้คนไทยทุกคนใช่แล้วค่ะ
คนไทยทุกคนต้องช่วยกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่คนกรุงเทพ
ไม่ใช่แค่คนกรุงเทพเท่านั้นนะคะอามี่ได้ไปที่เพชรบูรณ์คนเพชรบูรณ์ก็ตื่นเต้นนะคะกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้เหมือนกันใช่
นะฮะ ครับ ครับ ครั้งนี้ ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพ
ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพนะคะเพราะว่าหวังว่า
ทั่วประเทศและต่างประเทศ
ถ้ากรุงเทพเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นต้นแบบที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะนะคะเอาโมเดลเนี้ยไปใช้กับจังหวัดอื่นๆได้
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นมหานครแห่งโอกาส
ใช่จริงๆเลย
จริงๆสำหรับคนทุกคนไม่ใช่เฉพาะแค่คนกรุงเทพ
ค่ะ ใช่
นะทั้งประเทศด้วยกันนะอาจารย์นิมี่ครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์นิมี่นะครับที่มาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมที่เป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์นิมี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับในช่วงที่3ของรายการเราจะมาพูดคุยกันกับผู้บริหารของ Wealth Formation Academy วันนี้มีอะไรที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเราพักกันสักครู่ครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า 10 ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
สนับสนุนโดยสถาบัน Wealth Formation Academy เรื่อง Option ต้อง Wealth Formation Academy
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่3ของรายการวันนี้ผมนั่งอยู่กับผู้บริหารของ Wealth Formation Academy คุณชูชาติกล่ำดีนะครับสวัสดีครับคุณชูชาติครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับคุณชูชาติ วันนี้ทาง Wealth Formation Academy มีเรื่องอะไรที่จะมาพูดคุยกับทางคุณผู้ชมบ้าง
ก็คงจะต่อเนื่องกับเทปที่ผ่านมานะครับว่า
ครับ
เราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการ เลือกตั้งเกิดขึ้นหรืออะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองนะครับ
ครับ
มันก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับ
จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ย ก็เพิ่งเลือกตั้งจบไปนะครับ
ครับ
ในต่างประเทศก็เหมือนกันถ้าประเทศอเมริกาเนี่ยการเลือกตั้งก็เพิ่งจบไปเหมือนกัน
แต่ของเรามันเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะแต่ของอเมริกาเนี่ยมันเป็นเลือกตั้ง
นะครับไม่นาน ครับ
ระดับโลกเลย
แต่ถ้าคุณอลิศย้อนดูนะครับถึงแม้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นระดับท้องถิ่นก็จริงแต่สู้กับระดับประเทศนะใช่ไหมฮะเนี่ยมันเป็น
ครับ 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 ก็ถือว่าคนให้ความสนใจทั่วทั้งประเทศนะ
ใช่มันเป็นเมืองหลวงมันเป็นมหานครของประเทศไทยนะครับมันเป็นเมืองหลวงเพราะฉะนั้นประชาชนก็ให้ความสนใจที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเรามองไปดู ประเทศอเมริกานะครับที่หลังจากเลือกตั้งจบไปนะครับตอนแรกโอบามาเขาก็ประกาศนโยบายต่างๆออกมาเหมือนบ้านเราเนี่ยครับคล้ายๆกันนะครับเศรษฐกิจมันก็เหมือนกับว่ากำลังรอข่าว
ครับ ครับ ครับ
ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนโยบายของโอบามาเนี่ยจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เจริญเติบโตจริงหรือเปล่านะครับแต่พอโอบามาได้มีการผลักดันเหตุการณ์ต่างๆนะครับทั้งนโยบายก็ดีนะครับมีการอัดฉีด
ครับ ครับ
QE4 ใช่ไหมฮะขึ้นมาก็ดีนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยก็เห็นว่า เศรษฐกิจของอเมริกาก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้น
แต่ช่วงนี้ก็ดูอเมริกาก็ดีขึ้นนะ
ใช่ครับ
ดูจาก ในตลาดหุ้นโดยรวม
ผมว่าเชื่อว่าประเทศไทยก็คงจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
ครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการให้นโยบายอะไรต่างๆแล้วเริ่มมีการขับเคลื่อนนโยบายนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งระดับภาครัฐหรือระดับกทมเองก็ดีนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าเม็ดเงินต่างๆก็จะไหลเข้าสู่ตลาดทุนมากขึ้นนะครับ
ครับ
ระบบเศรษฐกิจก็จะมีการเติบโตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งที่ผู้ว่าได้ให้นโยบายไว้นะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับก็มีการที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบขนส่งนะครับเรื่องระบบการสื่อสาร
อืม ฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ
เรื่องระบบของพลังงานอะไรต่างๆกลุ่มเหล่านี้ก็มีการที่จะขับเคลื่อนให้มันมีการเจริญเติบโตเพื่อรองรับ
ครับ
ประเทศไทยที่จะเข้าสู่ศูนย์กลางของประชาคมอาเซียน
ครับแต่บ้านเราตลาดหุ้นในของตลาดหลักทรัพย์บ้านเราก็ไม่ได้เลวร้ายนะที่ผ่านมาก็
อ๋อ
ถือว่าขึ้นมาตลอด
ถ้าย้อนไปดูที่ผ่านมานะครับบ้านเรานี่ถือว่าเป็นตลาดที่ทำเซอร์ไพรส์นักลงทุนบ้านเราเหมือนกันนะจน
อืม แต่น่ากลัวเหมือนกันนะช่วงนี้
ก็ถามว่าน่ากลัวไหมนะครับช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ตลาดยังปรับตัวขาขึ้นอยู่เป็นผลมาจากทางอเมริกานั่นแหละนะครับจากการอัดฉีดค่าเงินอะไรต่างๆนะครับเม็ดเงินก็ค่อนข้างที่สะพัดแล้วก็
ปรับ ครับ อืม ที่ได้บารักโอบามากลับเข้ามาเป็นประธานาธิบดีต่อ
ใช่ ครับ
นะช่วงนี้ทางคุณสุชาติมีการเคลื่อนไหวยังไงไหมกับ Wealth Formation มีการรองรับยังไงกับการเปลี่ยนแปลง ในอนาคตที่จะมี AC เกิดขึ้น กับทาง Wealth เพราะว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาก็จะเป็นเรื่องการเสรีมากขึ้น
ครับ
นะตลาดเงินก็เสรีมากขึ้นภาคแรงงานภาคการท่องเที่ยวแทบจะทุกอย่างเลย
สถาบัน Wealth Formation นะครับก็มีการพัฒนาหลักสูตรต่างๆนะครับที่จะรองรับเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
วิธีการลงทุนหรือรูปแบบการลงทุน หลายๆรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือแม้กระทั่งว่าการลงทุนเนี่ยบางคนเขาเข้าใจว่าสามารถลงทุนได้เฉพาะหุ้นอย่างเดียวนะครับ
ฮะ ครับ
หลังจากที่เราสัมมนาหลายๆครั้งที่ผ่านมาหรือเปิดคอร์สหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับหลายคนมักเข้าใจว่าถ้าเราอยากจะลงทุนมีวิธีการคือเดียวคือซื้อหุ้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆหุ้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าในกลุ่มของหุ้นก็สามารถแตกออกไปเป็นเรื่องของรูปแบบของฟิวเจอร์ก็มีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยบ้านเราก็ส่งเสริมให้ไปลงทุนในฟิวเจอร์ในเรื่องของทองคำช่วงนี้ถ้าเกิดทองคำมันช่วงขาลง
ครับ ครับ เยอะขึ้นอ่าฮะเยอะขึ้น ก็คือเป็นกลุ่มพวกตราสารอนุพันธ์
ฟิวเจอร์ก็เริ่ม ใช่ครับ
นะฮะ
แต่จริงๆอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถลงทุนในทองคำตลาดขาลงหรือในคล้ายๆกับฟิวเจอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องของ
อืม
option นะครับซึ่ง
ครับแต่บ้านเรามันก็ยังไม่ได้รับความนิยม
ใช่ครับตรงนี้เราค่อนข้างที่จะส่งเสริมมากๆเลยในเรื่องของ option นะครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนกลุ่มหนึ่งที่
อ่า ครับ
เขาเรียกว่า จำกัดความเสี่ยงที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับคือขาดทุนเนี่ยจำกัด
ครับ มีการสอนให้เป็นนักลงทุนแบบสากลไหม
ก็ต้องตอบว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมันเป็นหลักสูตรสากลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้จำกัดว่านักลงทุนเนี่ยจะต้อง ลงทุนในหุ้นเฉพาะกลุ่มหุ้นไทยเสมอไปนะครับ
ฮะ
บางช่วงเวลาเนี่ย หุ้นไทยก็ ก็ไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้ทำให้นักลงทุนเนี่ยได้กำไรมากมายนะครับ
ฮะ
บางทีเราก็ต้องมองว่าในต่างประเทศถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีเราก็ควรจะลงทุนให้เป็นถูกไหมฮะ
ฮะ ฮะ
ถ้าเราเป็นนักลงทุนแบบมืออาชีพแล้วหรือว่าเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดเก่งแล้วนะครับเราต้องมองภาพการลงทุนให้ออกให้หมดนะครับ
อืม ครับ
ตรงไหนที่เป็นโอกาสเราก็ต้องเข้าไปนะครับ
ครับ
ถ้าเราดูนักลงทุนระดับโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาต้องลงทุนเฉพาะในประเทศเขา
อ่าฮะ
ตรงไหนที่เป็นโอกาสของเขาเขาก็เข้าไป
อืมฮึ
อย่างเรามองเห็นโอกาสในต่างประเทศเราก็ไปลงทุนในต่างประเทศได้
อันนี้ทางคุณตุชาติกำลังพูดความหมายว่า Wealth Formation ไม่ได้สอนเพียงแค่ให้คุณเป็นแค่นักลงทุนนะแต่กำลังจะสื่อให้คุณทราบว่าหลักสูตรของเรานี่กำลังสอนให้คุณเป็นนักลงทุนอย่างชาญฉลาด
ครับ ใช่ใช่ครับ
สามารถที่จะเป็นนักลงทุนลงทุนที่ไหนก็ได้ทั่วทุกมุมโลก
ใช่ครับเราต้องการตรงนั้น
โดยที่คุณเรียนรู้เครื่องมือต่างๆที่มีไว้เป็นสากลอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแนวคิดตรงนี้เหมือนกันนะครับหลายๆท่านอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับเมื่อที่ผ่านมานะครับว่า
อืม อืมอืมอืม อืม นะครับเวลาเราเหลือน้อยคุณชูชาติมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมในเรื่องของเวลเนี่ย
สิ่งที่จะฝากนะครับก็คือถ้าเกิดเราสนใจที่อยากจะเป็นนักลงทุนจริงๆนะครับ
อืม อืม
เราก็ต้องหนึ่งละเราต้องหาสถานที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นแบบ
อืม
ให้กับเราได้นะครับ
ในการเรียนรู้
ในการเรียนรู้ให้กับเราได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรามักจะเคยได้ยินนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะครับ
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะลดทอนเราลงไปได้ตรงนี้ความเสี่ยงลงไปได้ก็คือความรู้ของเรานั่นเอง
ครับ พื้นฐานอืม
นะครับพื้นฐานของเราหรือแม้กระทั่งต้นแบบนักลงทุนของเรานะครับ
ครับ ครับ
สถาบัน Wealth Formation Academy ของเรานะครับก็เลย
ครับ
อยากจะฝากตรงนี้ให้นักลงทุนเนี่ยพยายาม
อืม
เรียนรู้ให้มากที่สุดก่อน
ครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าไปลงทุนจริงนะครับ
ครับแล้วถ้าผู้ชมสนใจล่ะสามารถติดต่อได้
สามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
หน้าเว็บไซต์ก็ดีนะครับเราก็สามารถไป
ครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือแม้กระทั่งทางอีเมลก็ได้
ครับ ครับ
ทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งทางโทรศัพท์สายตรงเข้ามาหาเราก็ได้ครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกอย่าง
ครับ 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 ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณชูชาติมากครับ ครับคุณผู้ชมครับผมหฤษและคุณชูชาติวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ